สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะค่ะวันนี้พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะกวางค่ะ
บสวัสดีครับ ใช่ วุฒิครับผม
ค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการทำอาชีพขายของออนไลน์นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้ายุคใหม่ในช่วงโควิดตอนนี้นะคะพี่วุฒิ
ใช่
ทำยังไงถึงจะมีรถใช้สักคันหนึ่งไม่ใช่ปัญหายุ่งยากเลยค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของการขายของออนไลน์ตอนนี้นะคะหลักเกณฑ์การพิจารณาของ
ครับผม
Finance เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพไหนทำอะไรขอให้แบบว่าเดินบัญชีเนาะมีหน้าร้านหน่อยหรือไม่มีก็ได้นะคะปรึกษามาที่เพจ
ใช่ ครับผม
MG Supreme ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของหลักเกณฑ์การพิจารณาของ Finance ตอนนี้นะคะถ้าเป็นในส่วนของอาชีพออนไลน์
ใช่
ที่มีหน้ามีเพจส่วนตัวมีเพจร้านใช่ไหมคะ
เพจก็ได้ครับอ่าใช่
เดินบัญชีเนาะก็หนึ่งเลยที่ทาง Finance เขาจะขอดูก็คือเป็นรายได้ต่อเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องมีรายได้ต่อเดือนนะครับ
อืม
อันนี้เป็นต้น
ค่ะแล้วก็ในส่วนของรายได้ต่อเดือนนี้ก็ต้องอ้างอิงด้วยใช่ไหมคะพี่วุฒิ
ใช่ครับ
ว่ารายได้ตรงนี้มาจากตรงไหนนะคะก็อ้างอิงมานะคะแล้วก็มีเอกสารอะไรบ้างลำดับต่อมานะคะข้อที่3ที่ Finance พิจารณาเลยก็คือระยะเวลาค่ะที่ประกอบอาชีพนี้อันนี้เขาดูจากตรงไหนอะคะพี่วุฒิ
ใช่ ชีพ ระยะเวลาในการประกอบอาชีพก็คือ1จากเพจ
อ๋อค่ะ
นะครับดูจากเพจแล้วว่าเปิดมานานไหม
ค่ะ
นะครับ เปิดมานานไหมการประกอบธุรกิจเนี่ย หรือใน Facebook ใน
อืม
เราขายในไหนแค่นั้นเอง เปิดเพจมานานเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
อย่างเช่นพวกเพจ Facebook IG
อ่า ใช่
TikTok อะไรพวกนี้ใช่ไหมตอนนี้กำลังมาแรงเลยใน TikTok นะคะก็สามารถโปรโมทโพสต์ได้ก็มีลูกค้าเข้ามาทางคอมเมนต์ทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คืออ้างอิงจากตรงนั้นตั้งแต่วันที่เริ่มเปิดบัญชีเลยไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ เปิดเพจใช่ครับเริ่มเปิดเพจเลย
ตั้งแต่วันเริ่มเปิดเพจเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะที่เป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาของ Finance เนี่ยก็จะเป็น statement ค่ะ
ใช่
ตัวนี้ใช้ย้อนหลังกี่เดือนคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็อย่างน้อย3 เดือนครับ3 เดือนถึง6 เดือนก็เตรียมไว้นะครับลูกค้าก็เตรียมไว้ได้เลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อก็คือดู
อ่า
statement ย้อนหลัง 6 เดือน
ใช่
ระยะเวลาประกอบอาชีพก็ดูตั้งแต่วันที่เปิดเพจค้าขายเนาะแล้วก็อ้างอิงรายได้ว่ามาจากไหน
ใช่
แล้วก็รายได้ต่อเดือน
แล้วก็ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
อ๋อ ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ขอให้มีที่อยู่ชัดเจนนะครับประกอบอาชีพนี่
เช่าบ้านได้ไหมคะ
ก็ได้หมดครับเช่าบ้านยิ่งเป็นของบ้านตัวเองยิ่งดีนะครับหรือว่าเปิดออฟฟิศเล็กๆอย่างเงี้ยได้นะครับขอให้ตรวจสอบได้แค่นั้นเองครับ
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ ค่ะนะคะในส่วนหลักเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยมีแค่เท่านี้เลยนะคะถ้าเป็นอาชีพค้าขายออนไลน์นะคะ
อ่า ใช่
มีแหล่งที่มาชัดเจนเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเราจองรถมาแล้วเนี่ยค่ะเรามีเข้าหลักเกณฑ์หมดทั้ง5ข้อตรงนี้แล้วเนี่ยในส่วนของเอกสารการจัดไฟแนนซ์ล่ะคะพี่วุฒิต้องเตรียมอะไรบ้าง
อ่ะแน่นอนครับก็ง่ายๆนะครับเกิดเราจองทางออนไลน์มาเนาะในช่วงยุคโควิดอย่างเงี้ยนะครับน้องกวางเอกสารการจัดไฟแนนซ์หนึ่งเลยต้องมีบัตรประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นคนไทยแน่นอนนะครับบัตรประชาชนนะครับมีทะเบียนบ้าน
<laughs> ค่ะ
ทะเบียนบ้านนะที่อยู่อาศัยมี statement ละเตรียม
อ่า
statement ไว้อย่างที่เราบอกนะครับเตรียมไว้เลยแล้วก็
ค่ะ
ยิ่งดีคือรูปสต็อกของ
ค่ะ
ทำไมต้องมีรูปเวลาไฟแนนซ์น่ะเขา มองถึงว่า เราได้ทำอาชีพนี้จริงเรามีสต็อกของขายจริง
อืม ค่ะ
นะครับบิลใบเสร็จยิ่งดีเหมือนเราซื้อของนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
น้องกวางเราต้องซื้อของเรามีอย่างเงี้ยก็เตรียมมาให้เขา
ซื้อร้านไหนก็ต้องมีบิลไว้เนาะเก็บไว้
มีรูป ขอบิลใบเสร็จไว้ บิลมือก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์บิลมือก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ใบเสร็จในการส่งของไปรษณีย์
อืม
ถ้ามีเอามาแนบอ้างอิง
อ๋อไอเลขแท็กใบยาวๆใช่ไหมคะอ๋อต้องเก็บไว้ด้วยเนาะ
จะดี ใช่ นั่นแหละแล้วก็มีสลิปการโอนของลูกค้าหนู
อืม
ก็จะทำให้เกิดการประกอบสินเชื่อได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
การพิจารณาเครสง่ายขึ้น
ค่ะ
นั่นเองนะครับการยืนยันตัวบุคคลถ้ามีนะครับเช่นในกรณีที่เรายื่นภาษี
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็จะได้นะครับใบจดทะเบียนพาณิชย์ถ้ามีก็ดี
ค่ะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ตัวนี้ ใช่ครับแต่ขอให้ทำหนึ่งตรวจสอบได้
อ๋อ ค่ะ
อาชีพมีรายได้เข้ามาจริง
ค่ะ
นะครับพวกนี้ทำจริงง่ายๆนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ
ค่ะ
การเปิดเพจ อันนี้เขาดูจากแหล่งรายได้นะครับชัดเจน
ค่ะ
นะครับถ้าบางคนรายได้ไม่ถึงก็มีการกู้ร่วมอะไรได้นะได้หมด
อ๋อกู้ร่วมได้ด้วยนะคะ
ใช่มากู้ร่วมได้
อ๋อแต่
นะครับพวกนี้ได้หมด
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแบบรายรับชัดเจนภาระไม่ค่อยเยอะแล้วก็ดาวสูงนิดนึงเราก็ไม่ต้องใช้คนค้ำมันก็เลยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับมันอยู่ที่รายได้หลักๆแล้วก็การเปิดเพจมานะครับอย่างที่ผมบอกเอกสารถ้าครบ
อ๋อ
แน่นอนอันเนี้ย การพิจารณาไฟแนนซ์จะ แอปพูฟแน่นอนได้ใบแอปพูฟแน่นอนนะครับไปไฟแนนซ์ก็อนุมัติเหตุผลเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลก่อน
อืม
ที่บางคนอาจจะจองเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ผ่านไฟแนนซ์นั่นเองไม่พิจารณานั่นเองมันมีอะไรบ้างอ่ะน้องกวาง
ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของเอกสารค่ะยืนยันรายได้ไม่ได้ไม่ชัดเจนไม่ได้น่าเชื่อถืออ้างอิงไม่ได้ใช่อ้างอิงไม่ได้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้ทาง
อ้าว ใช่ ตรวจสอบไม่ได้เนาะ แค่นั้นเอง
checker หรือทางแฟนเขาเนี่ยตรวจสอบที่มาของรายได้หรือว่ายืนยันตัวบุคคลไม่ได้เนี่ยเขาก็จะไม่อนุมัติด้วยแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของพวก
ใช่
เครดิตส่วนตัวนะคะอะไรพวกนี้ด้วยอาจจะผ่านแต่ว่าอาจจะต้องมีการปรับนิดหน่อยเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าได้ลดได้แต่ถ้าเกิดเป็นเคสกรณีหนักๆของเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านนี้ด้วยนะคะลูกค้าสามารถทัก
เครดิตส่วนตัวแล้วคราวนี้มาเนาะ ได้
inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ
ใช่ถ้าดูไลฟ์สดเราอยู่เนาะตอนนี้
ใช่
นะครับเราก็อย่ากังวลนะครับจริงๆเรามี น้องๆที่ปรึกษาการขายเนาะให้คำแนะนำลูกค้านะครับ
ขายของออนไลน์มี inbox เข้ามาสอบถามใช่ไหมคะว่าขายของออนไลน์ผ่านง่ายไหม นะคะตัวนี้บอกเลยว่าไม่ยากค่ะอย่าเพิ่งกังวลนะคะ inbox เข้ามาสอบถามได้การขายออนไลน์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะจะออกรถสักคันหนึ่งหนึ่งเลยคือหลักเกณฑ์การพิจารณาที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นรายการเนาะก็จะมีรายได้ต่อเดือนนะคะอย่างน้อยเนี่ยหักพวกค่าใช้จ่ายไปแล้วเนาะแล้วมันอาจจะเหลือเป็น2เท่าหรือ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
1.5 เท่าของรายของค่างวด
ใช่ครับ
เราก็สามารถออกได้นะหรือว่า มีเพจที่ชัดเจน
ใช่ครับเปิดมา
เนาะเปิดมานานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาแนบประกอบได้นะคะ inbox มาได้เลย
ใช่ครับ คือขอให้ทำจริงง่ายๆ
ใช
ไฟแน่นซ์บอกเลยขอให้ทำจริงนะครับอันนี้มีใบเสร็จอ้างอิงอย่างที่วุฒิเบยบอกเครื่องต้นการส่งไปรษณีย์ก็ดี
อืม
สลิปการโอนก็ดีของลูกค้านะครับของเราโอน ไปก็ได้นะครับซื้อของกันผ่านแล้วมีสต็อกอย่างที่ผมบอกก็ได้มีรูปแบบหน้าร้านที่อยู่ชัดเจน
อืม อืมค่ะทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มีสต็อกของอะค่ะพี่วุฒิแบบประมาณว่าอารมณ์ซื้อมาแล้วขายไปอย่างเงี้ยเป็นเหมือนพ่อค้าคนกลางอะไรแบบเนี้ยเนาะ
แค่นั้นเองครับ ข้อค้าคนกลางไม่ต้องกังวลอันนี้ครับเพราะว่าเขาจะดูอ้างอิงกับการส่งมาที่เราแล้วเราก็ส่งต่อไปให้ลูกค้าอีกเป็นทอดมันจะมีการเอกสารอ้างอิงอยู่อย่างที่ผมบอกการสลิปอย่างที่ผมบอกมีรูปถ่ายมีการส่งมีการคุยแชท
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อ
อันนี้ปริ้นมาแนบให้ไฟแนนซ์ได้เลยครับ
อ๋อ
นะครับลูกค้าครับก็ไม่ต้อง เราขอให้มีอย่ากังวลนะครับอันนี้การพิจารณาจะง่ายขึ้นนะฮะน้องกวาง
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้ผ่านได้แน่นอน นะครับวันนี้ก็ฝากไว้นะ
ค่ะ
ของเรา
ใช่ค่ะ
MG Supreme ก็ถ้าสนใจลูกค้าก็ inbox เข้ามาคุย
inbox มาได้เลยสอบถามมาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่ขับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ค้าขายแผงลอยหรือเป็นพนักงานบริษัทเด็กจบใหม่นะคะทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ
นะครับหรือ walk in เข้ามา ใช่ ดาราได้เลยได้ครับ ได้หมดนะครับ
แล้วก็วันนี้ค่ะในส่วนของ MG Supreme ของเรานะคะก็มีของชำร่วยของที่ระลึกของ
เรามี ใช่ใช่
MG Supreme นะคะมาให้กับทางคนดูที่มาดูในไลฟ์ของเราด้วย
วันนี้นะครับใครดูไลฟ์สดนะดูนะวันนี้วุฒิกับกวางเดี๋ยวกวางให้ดูแล้วสวยมากผมบอกให้เลยช่วงนี้หน้าฝนละนะอากาศก็ร้อนนะดี
นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่เลยเป็นร่ม MG Supreme แจกให้นะคะ
ใหญ่มากเลยนะ วัสดุเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยน้องกวาง
สูง ใช่
นะของดีนะใหญ่มากเดี๋ยวพี่ซูมเข้ามาใกล้ๆนะเห็นไหมฮะ โอ้ล่มมาก้านเกินอย่างดีนะ ใหญ่มากนะฮะดูตัวสองคนเองผมยืนสองคนเลย
เนี่ยค่ะเพียงแค่ลูกค้านะคะกดไลค์กดแชร์เพจนะคะแล้วแคปเข้ามาที่ทาง
ถ้าได้ไปเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวย่อให้ดูเลย ใช่
inbox เรานะคะ เราจะสุ่มแจกใช่เราจะสุ่มแจกให้กับลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์เพจเรานะคะแล้วขึ้นเป็นผู้แชร์ด้วยนะคะ
ใช่เราจะส่งนะ ใช่ ใช่ ใช
อย่างน้อยๆนะคะถ้าอยากให้ขึ้นผู้แชร์เนี่ยไลค์เลยค่ะ3ไลค์3แชร์นะคะมันขึ้นเป็นผู้แชร์แน่นอนนะคะแล้วเราจะแจกร่มอันนี้ให้เลยนะคะ
่ ใช่ เราก็จัดเตรียมล่มไปละ นะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูเนาะวันนี้ก็
ใครขึ้นผู้แชร์แล้วก็แคปรูปนะคะที่ขึ้นว่าผู้แชร์แล้วเนี่ยส่งมาทาง inbox ได้เลยนะคะใครที่ขึ้นผู้แชร์คนแรกนะคะแจ้งที่อยู่เข้ามาที่
ใช่
inbox ได้นะคะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ของเราจะจัดส่งร่มของ MG Supreme ให้กับทางลูกค้าเลยนะคะไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะ
ใช่ โอเคครับข้อนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ MG Supreme เนาะปากซอยอนุ46นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อย่าได้กังวลนะคะลูกค้า
มาไม่ยากนะคะตอนนี้รถก็ไม่ติดแล้วอยากใช้รถสักคันหนึ่งไม่ต้องขึ้นรถเมล์เรื่องโควิดตัดไปได้เลยนะคะมีรถส่วนตัวมาที่
ใช่
MG Supreme ได้เลยนะคะแคมเปญดีที่สุดในอ่อนนุชแล้วก็ในกรุงเทพเลย
ว้าวแน่นอน นะครับต้องวาง
ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้พวกเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะพักทานข้าวเที่ยงทานข้าวให้อร่อัยนะคะบ๊ายบายค่ะ
คร บ ครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ